ครูมาค่ะครูมาแต่ว่าครูที่จะมารายการกาละแมก็ต้องไม่ใช่ครูธรรมดานะคะคุณครูคนนี้เป็นครูพันธุ์ใหม่ค่ะอยากเห็นเด็กไทยอ่านหนังสือให้มากขึ้นเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องหาเทคนิควิธีที่จะทำให้เด็กสมัยนี้อ่านหนังสือให้ได้ขอเสียงปรบมือต้อนรับครูมะนาวศุภวัจน์พรหมตันค่ะ เออครูกับดิฉันแต่งตัวคล้ายกันเหมือนกันนะคะเนี่ย
สีเดียวกันเลยครับนี่
แหม ครูอย่ามาชอบดิฉันนะคะ ดิฉันต้องการครูใหญ่เท่านั้น
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วครับ
อ๋อมันมีถึงระดับพัฒนาการนะคะ
ตอนนี้เป็นครูน้อยอยู่ครับ
อ๋อครูน้อย
กำลังไปเรียนต่อฮะเดี๋ยว
อ๋อให้เป็นครูใหญ่
เดี๋ยวอีกสักพักก็จะเป็นครูใหญ่แล้ว
อ๋อเอ๊ะนี่เป็นครูจริงๆใช่ไหมเนี่ย มีการต่อปากต่อคำชาคุณครูมะนาวคุณสอนอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้สอนอยู่ที่โรงเรียนนครวิทยาคมครับอำเภอพานจังหวัดเชียงรายครับ
เชียงราย
ครับ
คุณเป็นครูมากี่ปีแล้วคะ
เข้าปีที่หกแล้วครับ
เข้าปีที่หกแสดงว่าคุณเพิ่งอายุยี่สิบกว่าๆเท่านั้น
ใช่ครับ
ทำไมคุณถึงไปสอนที่เชียงรายอ่ะ
บ้านเกิดผมอยู่ที่จังหวัดเชียงรายครับ
อ๋อคุณเป็นคนเชียงราย
ใช่ครับ
เรียนจบที่ไหนคะ
ที่คณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
จบครุจุฬาแต่กลับไปสอนที่บ้านเกิดของตัวเอง
ครับ ใช่ครับ
คือเชียงรายโอ้ยตายดีจังเลยอ่ะ
ครับ
ตอนนี้คุณสอนวิชาอะไรบ้าง
ตอนนี้ผมสอนวิชาภาษาไทยครับ
สอนภาษาไทยอย่างเดียวเลยไหมคะ
ใช่ครับภาษาไทยอย่างเดียวครับ
อ่าแล้วต้องดูแลอย่างอื่นอีกไหมเขาให้งานอะไรคุณอีกไหม
เป็นครูบรรณารักษ์ด้วยครับ
เป็นครูบรรณารักษ์
ครับ
ดูแลห้องสมุดอย่างนี้
ใช่ครับ
อ้าวห้องสมุดคุณเด็กเข้าเยอะไหม
เอ่อ เข้ามาเข้ามาเยอะครับถ้าต่อวันอะเยอะครับเพราะห้องสมุดจะเย็น
เออ เออ เย็น
จะอยู่ใต้จะอยู่ใต้ตึกไม่มีแอร์นะครับแต่ว่าบรรยากาศมันเย็น
เด็กก็เลยเข้ามาแต่จะเข้ามาทำอะไรอ่ะ
เด็กก็จะเข้ามาครับ ก็เข้ามาหยิบหนังสือเป็นตั้งเลยครับ
เออเออเอาไปอ่าน
แล้วก็เอามาหนุนหัวนอน ก็คือ
เด็กเข้ามากันตึงเลยหยิบหนังสือไปเป็นตั้งหนุนหัวนอน
ครับ ช่วงแรกๆผมจะมีนกหวีดไว้ไว้แกล้งเด็กครับ
เออเออ
คือพอเห็นหลับปุ๊บก็จะเข้าไปเป่านกหวีด
ต้องเห็นหลับก่อนนะ
ต้องต้องต้องรอให้หลับก่อน
รอให้หลับ
ครับ
ครูนี่ดีจริงๆเลยอ่ะเอาแต่มันมีเทคนิคนะ
คือแกล้งเล่นครับไม่ไม่มีอะไรเลยครับ
เออเออ
ก็เห็นเขานอนสบายๆอยู่ก็ เฮ้ยไม่ใช่ละนี่ห้องสมุดเราจัดมาให้อ่านหนังสือเห็นเห็นหลับอยู่เห็นเห็นมีความสุขแบบนี้ไม่ได้ครับต้องต้อง
เออเออ อย่ามามีความสุขในห้องสมุดสิ
ครับถ้าจะมีความสุขต้องมาอ่านหนังสือครับไม่ไม่ได้มานอนอ่า
อ่า เออแล้วหน้าที่ครูบรรณารักษ์หรือควบคุมดูแลห้องสมุดคุณต้องทำอะไรอ่ะ
เอ่อ ตั้งแต่ เพดานลงมาถึงพื้นนะครับก็คือดูแลความสะอาดทั้งหมด
ฮะ
ครับ
ฮะอ้าวครูห้องสมุดนี่ดูแลความสะอาดห้องสมุด
เบื้องต้นเบื้องต้นครับ
เออเบื้องต้น
หลังจากนั้นก็คือกิจกรรมหลักๆเลยคือครูบรรณารักษ์เนี่ยต้องอำนวยความสะดวกให้กับนักเรียนที่จะต้องมายืมหนังสือครับ
อ่าอ่า อ่า
มายืมอ่านมาอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าไองานพวกนี้เรารู้สึกว่าพอทำไปปีที่หนึ่งปีที่สองเนี่ยไม่ไม่ค่อยได้ทำหน้าที่แบบยืมคืนเท่าไหร่
เออทำไมอ่ะ
เพราะว่า นักเรียนยืมอ่านหนังสืออ่านน้อยเกินครับ
อ๋อไอ้หน้าที่ยืมคืนไม่ได้ทำเลย
ซึ่งควรจะเป็นหน้าที่หลักของครูบรรณารักษ์กลับไม่ได้ทำครับ
แล้วทำไงอะครูจะทำไงอะ
ก็ก็ต้องเปลี่ยนครับต้องหาวิธีการที่ว่าทำยังไงถึงจะให้คนมาอ่านหนังสือครับ
อ่ะครูมะนาวทำไง
ผมผมจะมีนักเรียนที่เป็นชุมนุมยุวบรรณารักษ์อยู่ครับ
ยุวบรรณรักษ์คืออะไรคะ
ครับ ก็คือเป็น จะพูดง่ายๆก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ห้องสมุดที่มาช่วยดูแล
อ๋อมาช่วยครู
ครับ ก็มานั่งคุยกันเลยว่าเดี๋ยวเราจะทำกิจกรรมอะไรกันดีในห้องสมุดของเรานะครับ
เออเออทำอะไรดีอะ
เด็กๆเขาก็จะเขียนสิ่งที่เขาอยากจะให้จัดนะครับก็จะมี อยากจะมีสวนสนุกในห้องสมุดบ้างอยากจะมีซุ้มเกมบ้างเนี่ยครับ
ฮะ ฮะ
แต่ที่มันที่มันโดนแล้วพออ่านขึ้นมาแล้วเพื่อนในห้องฮือฮาก็คือเขาจะอัญเชิญวิญญาณในห้องสมุด
ฮะ
คือฟังแล้วก็
เด็กโรงเรียนคุณนี่มันช่างมีจินตนาการจริงๆอยากมีการเชิญดวงวิญญาณในห้องสมุด
ฮะ ใช่ครับ เย็นนั้นก็เลยลองลองคิด คิดชื่อใหม่ครับให้มันดูแบบ มันมันมันไม่รุนแรงเกินไป
เออเออ
ก็เลยเปลี่ยนเป็นจากอัญเชิญวิญญาณก็เปลี่ยนเป็นปลุกวิญญาณ
อ๋อ ดูรุนแรงน้อยลงเชียว
วงเล็บไว้ว่านักอ่านในตัวคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรูปที่เห็นนี่คืออะไรอ่ะ
ตรงนี้ใช้กล้องมือถือถ่ายครับแล้วก็ใช้แอปแต่งให้มันให้มันดูแบบหลอนๆนะครับแล้วก็ทำเป็นโปสเตอร์ประชาสัมพันธ์เลยว่าอาทิตย์หน้าเลยนะครับให้เวลาหนึ่งอาทิตย์เลยว่า
อ๋อ เออเออ
เราจะ ทำกิจกรรมนี้กันครับ
เราจะปลุกวิญญาณกัน
ครับปลุกวิญญาณ
ในห้องสมุดกัน
แต่ชื่อกิจกรรมคือ ปลุกวิญญาณแล้ววงเล็บว่านักอ่านในตัวคุณครับ
อ๋อเด็ก
ก็ลุ้นกันครับว่าว่างานนี้จะมีคนมาดูไหม
แล้วตกลงมีไหม
หกสิบกว่าคนครับ
โฮ้ย
คือทั้งโรงเรียนมีอยู่ สามร้อยครับมาหกสิบ
เฮ้ยหนึ่งในห้าเลยอะยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของโรงเรียน
ถึงไม่ได้เลย ครับใช่ครับ
จะมาปลุกวิญญาณในห้องสมุด
ครับ
กิจกรรมในวันนั้นคืออะไรคะครู
เล่าเรื่องผีครับ
ฮะ
เล่าเรื่องผีกันเลยครับ
อ้าว
จากหนังสือที่อยู่ในห้องสมุดครับ
อ๋อ
ก็คือคือเราคือเรื่องผีเนี่ยมันเราจะเห็นว่าคนก็สนใจนักเรียนก็สนใจใช่ไหมครับ
เออเออ กลัวแต่อยากฟัง
อยากฟังก็มานั่งเลยครับนั่งมีเก้าอี้ให้เซตเก้าอี้ไว้ให้แล้วก็มี นักคนผู้ชมครับก็มานั่งฟัง
อืมอืมอืม
มานั่งเล่าแล้วก็
แล้วใครเป็นคนเล่าอ่ะ
นักเรียนเล่าครับ
โดยยุวะนี่ป่ะ
ใช่ครับยุวนารักษ์เป็นคนเล่า
ยุวะบรรณรักษ์เขาก็อ่านมา
ครับ ครับ
หนังสือนั้นก็อยู่ในห้องสมุดนั่นแหละ
ใช่ครับเป็นหนังสือในห้องสมุด
แล้วก็มาเล่าคนอื่นฟัง
ครับพอเล่าจบ ทั้งเล่มเนี่ยมันมีหลายเรื่องอยู่แล้วครับแต่เราไม่ได้เล่าทั้งหมดก็คือถ้าสนใจคุณก็ไปยืมหนังสือมาอ่านต่อ
อ่า อ๋อ
ครับ ตอนนั้นยอดอ่านหนังสือที่เป็นเรื่องเล่าเรื่องผีก็จะเพิ่มขึ้น
เรื่องผี อ๋อคนก็เด็กน้อยเป็นการดึง
ครับใช่ครับ ครับ
เด็กให้มาสนใจการอ่าน
ใช่ครับ
แม้จะเริ่มต้นด้วยหนังสือเล่าเรื่องผีก็ตาม
ใช่ครับ
เมื่อครูเห็นแล้วว่าทำกิจกรรมแรกเด็กเริ่มสนใจ ครูทำอะไรต่อคะ
กิจกรรมต่อมาก็คือเอามาจากแผ่นแผ่นเดิมนะครับที่ช่วยกันเขียนนะครับ
อ่า
ก็มีคอนเสิร์ตครับ
ฮะ
จัดคอนเสิร์ต
จัดคอนเสิร์ตในห้องสมุด
ใช่ครับ
ฮะ
ห้องสมุดทั่วไปจะต้องงดใช้เสียงใช่ไหมครับ
อ๋อใช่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 
แต่ก็ให้หนึ่งวันครับ
เต็มที่
เต็มที่ครับ
ก็เลยออกมาเป็นโปสเตอร์นี้
ก็เลยไปทำโปสเตอร์กันครับ
อ่าที่ชื่อว่า
นะฮะ The Soundtrack of Book ครับ
Soundtrack The Soundtrack of Book
เพลงรักประกอบหนังสือ
น่าโอ้โหอัดแหววอะ คราวนี้ยังไงต่ออะ
คราวนี้ก็ ก็ให้ทั้งทีมยุวบรรณารักษ์แล้วก็ทีมนักดนตรีครับเขามาคุยกันแล้วว่าเขาจะใช้
เออ
หนังสือเล่มไหนแล้วก็เพลงอะไรในการในการมาจับคู่กันแล้วก็พอเราเล่นเพลงนี้เราก็จะแนะนำหนังสือ เล่มนี้ ก็คือเป็นเป็นเพลงที่ประกอบหนังสือ
เพราะว่าเดี๋ยวนะ คุณเขียนไว้ในโปสเตอร์ว่าสายตากวาดไปตามตัวอักษร
ครับ
หัวใจไหลไปตามเสียงเพลงโอ้โห
ดูแบบหวานซึ้งเลยไหมฮะ
น้ำเน่าสุดๆเลย
<laughs>
แต่มันดี
ครับ
มันน่าสนใจ
ฮะ
โอ้มันจะอะไรวะมันอะไร เพราะฉะนั้นในคอนเสิร์ตคือเล่นกันไป
ครับ
เล่นกันไปเสร็จ
ก็เพลงนี้ที่เล่นจบไปก็จะเกี่ยวข้องกับหนังสือเล่มนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ เอามาทุกอย่างเลยครับบางทีแค่ชื่อเหมือนเราก็เอามาครับ
อ๋อ อ๋อ
ชื่อเหมือนอย่างเช่นความคิดคำนึงของสมเด็จพระเทพอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เราก็เล่นเพลงความคิด
อ๋อ
ของสแตมอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็บางเรื่องที่เป็น เนื้อหาจะคล้ายๆกับกับเพลงก็ใช้ใช้เล่มนั้น
อืมอืม เราก็บอกว่านี่หนังสือเล่มนี้
ครับ
มีเนื้อหาคล้ายกับบทเพลงที่เราเล่นไป
ใช่ครับ
อย่างในภาพเมื่อสักครู่คืออะไรเด็กถืออะไรกันนะคะครู
อันนี้เป็น เป็นตั๋วคอนเสิร์ตครับ
ฮะมีตั๋วคอนเสิร์ตด้วย
แต่เรา คือทำให้มันดูเหมือนเป็นคอนเสิร์ตจริงๆครับแบบจริงจังเลยครับแต่ว่าแจกฟรีนะครับ
จริงจัง เออ แจกฟรี
แจกฟรีครับ
คราวนี้
ครับก็มาเข้าคิวกัน
กี่คนครู
คราวนี้ทำไว้ตอนแรกตั้งใจจะให้เก้าสิบครับ
เออเออ
เพราะว่าห้องสมุดเราก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะครับแต่ก็
อ่าอ่า
พอดีผมปริ้นบัตรเกินนะครับ ก็เลยเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบครับ
ร้อยยี่สิบคน
เผลอเผลอปริ้นไปครับก็เลยอ่ะไหนๆก็หนึ่งร้อยยี่สิบก็เอาเก้าอี้มาเรียงก็หนึ่งร้อยยี่สิบไปเลยครับ
ก็ร้อยยี่สิบแล้วกัน ร้อยยี่สิบเต็มแน่นห้องสมุด
อ่าครับเต็มครับมีล้นข้างนอกด้วยครับ
ล้นไปอีกไม่เคยมีปรากฏการณ์นี้มาก่อน
ไม่มีครับ
ห้องสมุดเราไม่เคยมีคนมาเยอะอย่างนี้มาก่อน
ใช่ครับ
ทำไปแล้วสองโครงการ
ครับ
มีอีกไหมหรือว่าในโครงการในอนาคตมีอีกไหม
โครงการในอนาคตก็ก็จะมีคอนเสิร์ตนี้อาจจะมีรอบสองครับ
อ๋อเหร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 อ
ก็มีแน่ๆคือพยายามจะทำให้มันให้ให้มันได้เดือนละครั้งครับถ้ามีเวลานะครับเพราะผมจัดตอนช่วงพักเที่ยงอะครับ
อ๋อ อ๋อพักเที่ยง
ครับ
อ๋อเพลงในหนึ่งชั่วโมงนั้น
ภายในหนึ่งชั่วโมงครับได้ประมาณสิบเพลงครับ
อ๋อ สิบเพลง
ครับ
เออดีเนาะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ทำให้เด็กได้เข้าห้องสมุดมากขึ้น
ครับ
ครูเนี่ยในยุคนี้ก็ต้อง ตามเทคโนโลยีให้ทัน
ครับ
Facebook เนี่ยก็ต้องมี
ครับ
ครูมีแฟนเพจไหมคะ
ผมทำอยู่สองเพจครับ
คือ
คือเพจส่วนตัวคือเพจครูมะนาวครับ
ครูมะนาว
ครับก็จะเป็นเล่าเรื่อง กิจกรรมอย่างกิจกรรมเมื่อกี้ครับ
อ่า
อะไรที่มันเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นก็เอาไปเขียนไว้ครับ
เขียนไว้ แปะไว้
ครับ
และอีกเพจล่ะคะ
อีกเพจหนึ่งคือเพจอะไรอะไรก็ครูครับ
ฮะอะไรอะไรก็ครู
ครับ
คืออะไรอะคะครู
จริงๆผมทำขึ้นมาเพื่อ จะเขียนคือผมชอบเขียนหนังสือครับก็เลยก็เลยจะทำเพจขึ้นมาสักเพจหนึ่งแล้วก็
อ่า อ่า
คือเราก็อยู่กับแวดวงครูก็นึกนึกถึงคำแค่ว่าคำว่าครูครับ
อ่า อ่า
ตอนแรกที่เขียนเนี่ยตั้งใจจะเขียนเกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถเป็นครูกับเราได้ครับ
อ่าอ่า
แต่พอมันจะมีช่วงหนึ่งที่ มีเกี่ยวกับเรื่องนโยบายลดการบ้าน
เออ
ครับเกี่ยวกับเรื่องทรงผมนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออเออเออ
ผมก็ลองทำเป็นภาพแซวมา
อ๋อ
ครับแต่ อาจจะโดนใจคุณครูครับก็เลยก็เลยแชร์กันแล้วก็
เออเออ แชร์กันใหญ่เลย
หลังจากนั้นมาแนวทางก็เริ่มเริ่มเปลี่ยนครับเฮ้ยเห็นแบบนี้คนชอบเราก็เลยแอบจิกกัดนโยบายบ้างอะไรอย่างเงี้ยบ้างเงี้ยครับ
เอายังไง เออ อ๋อ อ่ะเข้าใจละเออก็จะโดนใจครูและ
ครับ ใช่
เด็กๆมากขึ้น
ครับแต่ก็แต่ก็มีอย่างอย่างภาพนี้ก็จะเป็นเรือจ้างคนออกจากฝั่ง เงี้ยครับก็
อ๋อ
มันจะเป็นทางภาพมันก็จะสื่อที่ว่าถ้าเป็นครูจะเข้าใจความหมายของภาพเลย
อ่า
ครับแล้วก็ คือคนเป็นครูเนี่ยคุณจะบ่นก็ได้นะ คุณจะไม่เห็นด้วยกับนโยบายอะไรก็ได้
อืม
แต่สิ่งที่คุณหยุดไม่ได้เลยคือคุณต้องพาลูกศิษย์ไปถึงฝั่งให้ได้
โอ้โห
นั่นคือสิ่งที่ต้องทำครับ
ลองเข้าไปดูอะไรอะไรก็ครูเพราะว่าครูเขียนเองก็จะเข้าอกเข้าใจหัวอกคนเป็นครู
ครับ ครับ ครับ
มะนาวคะ มันมีอาชีพอีกเยอะแยะมากมายในประเทศชาตินี้ให้คุณได้ทำแต่ทำไมผู้ชายอย่างคุณถึงเลือกที่จะเป็นครูคะ
ครับ คุณพ่อผมเป็นครูครับ แล้วแล้วผมเห็นตัวอย่าง จากพ่อของผมครับ
อืม
ก็เลยมันมันฝังใจมาตลอดว่า เฮ้ยโตขึ้นเราต้องเป็นเป็นครูให้ได้ต้องเป็นครูแบบพ่อเราและอีกอย่างคือเวลาเราอยู่กับเด็กครับ
อืม อืม
เราเห็นสายตาที่เวลาเราพูดอะไรไปแล้วเขาเข้าใจ
อืม
เราเห็นสายตาที่ เขากำลัง เขาเขาเขามีความหวังเขาเขาสามารถฝากความหวังฝาก
อืม
ความไว้เนื้อเชื่อใจกับเราได้
อืมอืมอืม
ตรงนี้มันเป็นความสุขที่ที่ผมว่าคนเป็นครูทุกคนจะรู้สึกแบบเดียวกันครับ
เชื่อว่าครูหลายคนก็คิดแบบนี้ค่ะ ดิฉันถึงยกย่องและชื่นชมบุคคลที่เป็นครูเหลือเกินเพราะแน่นอนเขาเสียสละ
ครับ
และที่สำคัญถ้าเขาไม่รัก เขาทำอาชีพนี้ไม่ได้จริงๆ ขอบคุณที่ประเทศชาตินี้มีครูแบบคุณขอบคุณมากค่ะครูมะนาวศุภวัจน์พรหมตันค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
พักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าผู้หญิงคนไหนอกไข่ดาวอย่าได้กังวลเพราะว่ามันมีข้อดีเพียบเลยสักครู่เดียวค่ะ
อยากเรียนกับครูคนนี้ผมอยากเรียนกับครูคนนี้อยากเรียนกับครูคนนี้ผมอยากเรียนกับครูคน